กินหรือเปล่ากัน
ให้ลุงเนี่ยข้าวร้อน ร้อน ลุงข้าว
โอ้เกี้ยนี่ก็ร้อน เออห้อนเหลืองเอาห้อน
เพราะว่าหนึ่งไม่ไหม้
แม่เอาห้อน
นี่ว่าเราอยู่บ้าน
พอแล้วครับ กินข้าวมาแล้ว
เพราะนั่นผักหวานอันนั้นมันเป็นจืดๆนะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ขายเขาสิให้เพิ่นว่าจะเปล่า
เอาไปซื้อสองต้นแน่มีหมูวัดปูนะ
กับข้าวแซ่บแซ่บ
พอดีซื้อสองต้นไปปลูกไว้บ้านปู
ใคร
ใครจะได้รางวัลที่หนึ่ง
เนี่ยพี่นวัดสอง
คอยคอย
ร้อยแล้ว
ใส่พุงกว่างเนี่ยสองเดียว
ผมไม่มีพุงขนาดนั้นนะ
แต่ตาม เอลก็จะไม่เห็น
ขายเสื้อ
แม่ขั้วมาได้บ่ไม่ได้นักแม่ขั้วเนาะ
แม่ขั้วอยู่ข้างหลังก็เลยมานับ
ก็บ่ฮู้ว่าแม่ขั้วก็อยากได้
แม่ขั้วก็เลยอยากได้
แม่ขั้วก็รุ่นที่ว่าเหลือว่าเหลือว่าเหลือว่า
ก็เหลือคัดมากที่สุด
ไม่เมื่อกี้แม่ครัวเขาลุ้นอยู่ว่าเหลือไหม
นั่นแหละ
เพราะว่าแกก็ต้องจะอยากได้นะเมื่อกี้
เดินเดินไปสิเดินไปนี่เผื่อสองตัวเผื่อสองตัว
มันโทษมาเป็นลูกหลานเพื่อนบอกว่าถามเมื่อเขา คนลืมแม่ขั้วเนาะ
เดี๋ยวคนนี้
แม่ขั้วไปเฮ็ดข้าวแซ่บๆมากินซุมื้อกินข้าวแซ่บๆนี่แม่ไข่มดแดงเก็บผักหวาน
มดแดงกัดมาสั่น
ไปใต้จักรจันทร์มากเลยนะ
อันนี้กินของสูง
แม่เห็นอยาก
ท่านจังหวัด
โอเคนี่ก็ร้อน เออห้อนเหลืองเอาห้อน
วันหนึ่งไม่ไม่จะลด
ห้อน
ผักหวานไปเก็บเอาที่ตู้
กินข้าวมาแล้ว
ไม่ผักหวานนี่อร่อยมากเลยนะ
ตัวเด็กเจ็บมากน่ะ ลูกของคุณยายเนี่ย
ป้าดาผักหวานอร่อยมาก
มันแซ่บมันผักหวานปลูกได้ปะจ๊ะ
แซ่บเนาะ
บ้านเจ้าสองสามเนี่ยอะไรนะ
มีคนละพันดิพันสีชมพู
มันเอาต้นมาหลายอยู่ด้วยมันอันผักหวานนะมัน
บอกขายไปเนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ขายเขาเพิ่นว่าจะเปล่าก่อนคนปลูกกัน
เอาสองต้นเนี้ยที่ปลูกว่างปูน่ะนะ นี่บอกเนี่ย พอดีซื้อสักสองต้นไปปลูกไว้ว่างปูน่ะผักหวานสีชมพูน่ะ
สีเขียวเปล่าแล้วสีชมพู
มันมันมีผักหวานหลงกับผักหวานยอดทอง
จ้ะแซ่บหวาน
ท้องคือหวาน
อันนี้ท่านไหนท่านไหนแม่
ยอดทอง
บอก
อร่อยไหม
ถูกจะซื้อผักหวานยัง ยังได้พักนี่ละแม่
ผักหวานเดียวผักหวานผม
ปลาหลายดอกสองถุง
เอาไปปลูก
เมื่อนี้เอารถโค้ไปเฮ็ดอยู่ มาแล้ว
ครับยอดทอง
เพิ่งจองหนึ่งถ้วยเลยใครหมดแดง
หมดหม้อเลยนะ
กินแต่ผัก
เดี๋ยวจะให้ดูแล้ว
ไม่เลี้ยงง่าย
จะให้ดูนะจะหมดแล้ว
ไม่แพงหรอกผักบ้านนี้เยอะ ตำลึงก็เยอะข้างรั้ว
แม่กินกับความแซ่บเนาะถูกใจเนาะ
ดีใจก็แซ่บไปย่อง
ไปเป็นหม้อเลยดูดิ
ว่าจะได้ผมรถมาละสามสิบห้าก็พอมาที่ตายคุณนะ
หวานมันหวานอยู่แล้ว
เดี๋ยว
ผักหวานมันหวานแล้ว
บ่ได้ใส่ดอกบ่ได้ใส่ เขาไม่ได้ใช้ของของเธอน่ะ
เออแล้วไปตกใจหมด
ทำตาโต
เขาก็เหลือตัวอยู่ดอก เนื้อก็ไม่ได้กิน ได้กินแต่ผักอย่างเดียวนั้นยังสมบูรณ์อีก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เยี่ยมไหม
นมสด
กินได้โย
ใส่นมสดไหม
อุ้ยกินได้กินได้กิน
ใส่หลายพ่อใส่ใส่ใส่ใจ
นมสดเลยเหรอ
ว่าเนี่ยผู้ชายนี่น่ารักมากผู้หญิงก็ปานใด
บีบบีบสดๆเลยเหรอ
ผู้ชายนี่น่าจะน้ำนมอีหลี
ไม่เอามันหยาบคายหยาบคาย
ใส่กะทิด้วยเปล่าคะใส่กะทิไหม
ใส่ค่ะใส่ใส่
โอ้ใส่กะทิด้วยโอ้ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณพี่นวัดเลี้ยงนะจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
นึกว่านมแม่ค้าตายแล้วเรา
แม่ค้าไม่มี
ดีจะได้
หนูหนูไม่ตัดนะพี่หนูไม่ตัด หนูไม่ตัดนะคลิปนี้หนู
ไม่เป็นไรที่พูดเนี่ยพูดเล่นให้มันสนุกสนาน
เออเออ
ว่าอีหลีก็ว่าเรื่องรู้เป็นหยัง
เอาอีกแล้วนึกว่ามีแต่แม่ดาชอบเรื่องแบบนี้แต่แม่ค้าก็ชอบ
นี่กันเองน้องๆนั่นแหละ
เออ
ที่ตัวมาขายโดนจะรู้หมดทุก
ที่พูดเนี่ยเพราะพูดเล่นได้ก็พูดนี่แหละ อย่าให้ไม่ต้องให้บ้านพูดนะ อันตรายมาก
เอฟ ซี เข้าใจนะคะเราพูดเล่นกันสนุกสนุกนะคะ ไปแล้ว
ไอ้จิมเนี่ยมีงานการ
อ่ะตอนนี้เขารื้อหลังคาออกไปเยอะแล้วนะฮะ
ไปมีงานที่ ไปได้ไหมครับ
เพราะว่าพอนั่งร้านมาถึงก็มีการต่อเติมนะฮะนั่งร้านขึ้นไปเลยเนาะนะฮะ
มา มีกี่ถังไปเที่ยวแล้วกี่ถัง
ที่หาทางก็ได้จ้ะ
โอ้ เลย เอาเลยเนาะถังละพันห้าเนาะเต็มถังไหม
บ้านเหรอ ถังใหญ่สองพันถังถังเล็กพันห้า
อะไร
มีสองพัน
ถังใหญ่ถังใหญ่
เดี๋ยวผมต้องชิมดูก่อน
ต้องป้อนทำไมไม่ก็กินไปทีเดียว
ไซส์ S ไซส์ L
ไม่ถูกใจก็ก็จะว่ากัน
เออ ป้อนอะไรอีก
เพราะเรามีโรงทานบ่อย
เอาเฮ้ย
สั่งมา
ทางนู้นเลย
ขายจนรู้จักหมดทุกหลังคาเรือนแล้วเนี่ย บ้านโนนสว่างเขาอยู่บ้านโน้น
อ่าไม่ได้อยู่คนที่นี่หรอครับ
คนนู้นแก้วจ้ะบ้านโนนแก้ว
อ๋อไม่เหมือนผมเลย
เอาอะไรสีอะไรน่ะสีฟ้าไม่ใช่
เอากันเลยครับกันเลยครับ
ผมคนทุกที่
ผมนี่คนทุกที่เออ
สีฟ้า สีฟ้าก็มีเหรอ
สีม่วง
ได้ครับกินมาเลยครับมาเลยครับตรงไหนก็มาเลยครับ
เออสีม่วง
โอ้ยังเหลือพอเลย
ปลาเราปลาเราเลี้ยงใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
โอ้ยดอกมันบ่มี
ยังยังยัง
ยังยัง
เพราะว่ามันเต็ม
อืม
โอ้ย ยังไม่เท่าไหร่หรอก
เจ้าน้ำไม่ค่อยได้เลยแล้วก็สิขาด รู้แล้ว อันนั้นยี่สิบสามอันแค่นั้นแหละอันนั้นก็สิบหมัดหมด พนักงานมียี่สิบคนอันนั้นก็ยี่สิบหก
อืม
จะแถมกี่อันก็ว่ามา
ได้แถมอันนึงแถมอันนึง
ไว้ โอ้ย
แถมอันนึง
ทำไมแถมน้อยจัง
สิบอันแถมอันหนึ่งสิบอันแถมอันหนึ่งวันนี้วัดขาดคุณ
เอาว่าไปว่าไปว่าไป
เดี๋ยวยายสิซื้อบักพร้าวให้ดอก ยายถึงรางวัลที่หนึ่งกันเนอะ
ถ้าผมสั่งมันๆนะครับมะพร้าวกะทิเยอะๆ
โอ้ยแม่ค่ะสั่งเพิ่นมากเรียนแล้วยังเหนียวอยู่หั่นน่ะ
โอ้เสียงจักรจันทร์
แมนอยู่
อือหือ
เวลาเราไปลงคลิปเนี่ยเสือเสียง
กี่บาทเลยครับ
จักรจันทร์มันจะดังกว่าเราอีกอืม
ได้ยินแต่เสียงจักรจันทร์ไม่ได้ยินเสียงคนคุยกันเลย
ธรรมชาติเลยเพราะเราอยู่ในวัด
สองร้อยห้าสิบได้ไหมครับ
ต้องพยายามพูดเยอะๆอย่าให้อย่าให้ เอ ไอ จับได้
เราพูด
เสียงจักรจันทร์
นี่เลยเลยเหมือนธรรมชาติ
อ่าเสียงเสียงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เสียงปกติอ่ะ
บอก
อ่าเราต้องพูดเยอะๆพูดทับ เสียง การตัดเครื่องมือเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงเรือเสียงโรงสีอะไรเงี้ย เสียงที่มันดังผิดปกติเราต้องพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้ เอ ไอ งงเออมันคือเสียงอะไรเนาะงงไปหมดเลย
มันไม่ได้จับเนาะมันจับ
เออไม่ เอ ไอ จับสัญญาณได้
อืม
ดีป่ะลูก
นี่นะนั่งร้านที่มาจาก วังปู่นะฮะที่ขนมานะ เขาก็นะประกอบกันเสริมกันแล้วนะฮะ ยกขึ้น นะยกหลังคานะฮะประกอบขึ้นเพื่อยกหลังคาลงมานะฮะคุณผู้ชมเนาะ รื้อหลังคาออกนะฮะ ไม่แน่ใจว่าการก่อสร้างต่อไปเนี่ยนะฮะเขายังใช้เสาเดิมอยู่หรือเปล่านะฮะ หรือว่าต้องรื้อเสาแล้วก็ทำใหม่นะฮะหรือว่าใช้เสาเดิมแล้วก็เอาเฉพาะโครงเหล็กนะฮะมาต่อเป็นคานนะครับ รอติดตามอีกทีหนึ่งนะฮะ
ไปละปั๊บเจ้าไว้
อากาศก็ร้อนระอุนะเป็นจังหวะดีเลยที่ไอศครีมเข้ามาขายน้องครับซีนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมให้กำลังใจนะฮะ ชมคลิปย้อนหลังติดดานให้ด้วยนะครับ